เรื่องที่ 3 การดื่มกาแฟในปริมาณที่เหมาะสม ทราบไหมคะว่าเครื่องดื่มชนิดใดเป็นเครื่องดื่มที่นิยมกันมากในหมู่ฟรีแลนซ์ ใช่แล้วค่ะ กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่นิยมกันมากในหมู่ฟรีแลนซ์และคนวัยทำงาน กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่นิยมกันไปทั่วโลก ด้วยกลิ่นและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ กาแฟมี2สายพันธุ์คืออาราบิก้าและโรบัสต้าค่ะ การบริโภคกาแฟเกิดขึ้นอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก สังเกตได้จากการที่ผู้คนมักมีแก้วกาแฟถืออยู่ในมือไม่ว่าจะเวลาใดก็ตาม โดยรูปแบบของการบริโภคกาแฟขึ้นอยู่กับพฤติกรรมทางสังคมและวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ สำหรับมนุษย์วัยทำงานหรือฟรีแลนซ์ กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะเปรียบเสมือนตัวช่วยกระตุ้นร่างกายให้ตื่นตัว เพิ่มพลัง ความกระปรี้กระเปร่า และมีสมาธิมากยิ่งขึ้น พบว่าตื่นเช้ามาก็ต้องได้ดื่มกาแฟสักหนึ่งแก้ว เพื่อกระตุ้นร่างกายให้พร้อมรับกับวันใหม่ ตอนบ่ายก็ต้องดื่มอีกสักหนึ่งแก้ว เพื่อแก้อาการง่วงนอน และถ้าวันไหนมีงานดึกก็อาจจะมีแก้วที่3ได้ กาแฟเป็นเครื่องดื่มที่มีผลกับร่างกายและอารมณ์ของมนุษย์เป็นอย่างมาก โดยในกาแฟ1แก้วมีสารเคมีที่หลากหลายผสมอยู่มากมาย ทั้งที่เป็นประโยชน์และที่เป็นโทษ ดังนั้นหากต้องการดื่มกาแฟจึงควรพิจารณาสารสำคัญต่างๆ ที่มีอยู่ในกาแฟดังนี้ คาเฟอีน เป็นสารกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้ร่างกายเกิดความตื่นตัว ลดความง่วง และทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า กรดคลอโรจีนิก เป็นสารประกอบฟีนอลชนิดหนึ่ง มีคุณสมบัติต้านการอักเสบ และต้านเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนี้ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ และมีฤทธิ์ต้านการอักเสบอีกด้วย ไตโกนิลีน เป็นสารแอลคาลอยด์ มีความเกี่ยวข้องกับการปกป้องสมองจากการถูกทำลาย ปิดกั้นการทำงานของเซลล์มะเร็ง ป้องกันแบคทีเรีย ลดระดับน้ำตาลในเลือด คาเฟสตอล คาวิออล เป็นไดเทอร์ฟีน มีคุณสมบัติในการป้องกันและต่อสู้กับเซลล์มะเร็ง แม้ว่าสารต่างๆ ที่มีองค์ประกอบในถ้วยกาแฟ จะมีฤทธิ์หรือมีคุณสมบัติในการป้องกันและต่อสู้กับมะเร็ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากาแฟจะช่วยรักษาโรคมะเร็งได้ การดื่มกาแฟในปริมาณต่างๆ ส่งผลต่อสุขภาพทั้งทางบวกและทางลบ เรามารู้จักกับประโยชน์และโทษของกาแฟกันค่ะ ประโยชน์ของกาแฟ เพิ่มความตื่นตัวของสมอง ปลุกความสดชื่นให้สมองปลอดโปร่ง ช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า ลดความง่วง คนที่ดื่มกาแฟ การทำงานของตับและระบบหมุนเวียนโลหิตจะแข็งแรงกว่าคนที่ไม่ดื่มกาแฟ และยังช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยชะลอการเกิดโรคพาร์กินสัน ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งลำไส้ตรง และยังป้องกันโรคนิ่วในถุงน้ำดี จากงานวิจัยของกลุ่มตัวอย่างมากกว่า 500,000 คนในประเทศยุโรป 10 ประเทศ เป็นเวลานานถึง 16 ปี พบว่าการดื่มกาแฟวันละ 1-3 แก้ว ช่วยลดความเสี่ยงที่จะป่วยของโรคบางชนิด และลดอัตราการเสียชีวิตได้ โทษของกาแฟ กาแฟประกอบด้วยสารคาเฟอีนที่สามารถก่อให้เกิดอาการปวดศีรษะ อาหารไม่ย่อย คลื่นไส้ อาเจียน หัวใจเต้นเร็ว และอาการหายใจถี่ได้ การดื่มกาแฟในปริมาณมากอาจทำให้กระสับกระส่าย กระวนกระวาย วิตกกังวล นอนไม่หลับ และมีเสียงดังในหู การดื่มกาแฟที่ชงใส่นม ครีม น้ำตาล ทำให้ร่างกายได้รับคอเลสเตอรอลที่สูงเกินกว่าปกติ การดื่มกาแฟวันละ 6 แก้ว อาจทำให้เกิดการเสพติดกาแฟ หรือภาวะเสพติดคาเฟอีน การดื่มกาแฟมากกว่า 5 แก้วต่อวัน อาจเป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคหัวใจ อาจเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันได้ ดื่มกาแฟอย่างไรให้สุขภาพดี กาแฟถ้าดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์มาก แต่ถ้าดื่มในปริมาณที่มากจนเกินไป ก็จะส่งผลเสียต่อร่างกาย ดังนั้นการดื่มกาแฟที่ดีและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ 1. ดื่มไม่เกิน 1-2 แก้วต่อวัน หรือไม่เกิน 300 มิลลิกรัมต่อวัน สำหรับคนวัยทำงานหรือฟรีแลนซ์ที่ต้องอาศัยกาแฟเป็นตัวช่วยสำคัญในการกระตุ้นร่างกาย และเรียกสมาธิในการทำงาน แต่ไม่ควรดื่มกาแฟเกิน 1-2 แก้วต่อวัน และไม่ควรดื่มกาแฟติดต่อกันทุกวันให้พักบ้าง เพื่อป้องกันภาวะเสพติดคาเฟอีน 2. ดื่มน้ำเปล่าหลังดื่มกาแฟ เมื่อดื่มกาแฟแล้วรู้สึกว่าตัวเองสดชื่นแล้ว หลังจากนั้นในระหว่างวันหากรู้สึกกระหายน้ำ ไม่ควรดื่มกาแฟซ้ำอีก แต่ควรดื่มน้ำเปล่าแทน เพื่อลดภาวะร่างกายขาดน้ำ และช่วยกำจัดสารคาเฟอีนออกไปในรูปของปัสสาวะ ซึ่งจะช่วยให้ไม่มีสารคาเฟอีนตกค้างอยู่ในร่างกาย 3. เลือกดื่มกาแฟดีครับ เป็นกาแฟที่มีคาเฟอีนต่ำ สามารถทดแทนกาแฟสูตรปกติได้ ซึ่งก็จะสามารถช่วยกระตุ้นสมอง และทำให้สดชื่นขึ้นได้เช่นกัน 4. เลือกดื่มกาแฟดำที่ไม่ใส่ครีมเทียมและน้ำตาล เพราะเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้อ้วน และระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้นอีกด้วย โดยกาแฟดำจะช่วยทำให้รู้สึกตื่นตัวและดีต่อสุขภาพ 5. ดื่มกาแฟให้ถูกเวลา ไม่ควรดื่มกาแฟหลังบ่าย 2 โมง เพราะจะส่งผลกระทบต่อการนอนหลับได้ แต่ถ้าหากจำเป็นที่จะต้องดื่มกาแฟเพื่อเพิ่มพลังในการทำงาน แนะนำให้ดื่มกาแฟที่มีปริมาณคาเฟอีนต่ำ และมีน้ำตาลน้อยลงมาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลาเต้ คาปูชิโน่ หรืออเมริกาโน่ แทนค่ะ เมื่อรู้แล้วว่ากาแฟมีทั้งประโยชน์และโทษ จึงควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ถึงเวลาที่เราต้องหันกลับมาสังเกตพฤติกรรมตัวเอง และปรับวิธีการดื่มกาแฟใหม่ ให้เหมาะสม เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ